ครับก็สวัสดีลูกๆทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสำหรับที่จะ ลูกๆที่เรียนในห้องเรียนเนาะอาจจะ จดทันบ้างหรือจดไม่ทันบ้างหรืออาจจะ คิดตามทันหรืออาจจะคิดตามยังไม่ทันเนาะก็สามารถที่จะมาทบทวนได้นะครับวันนี้ครูก็มี ในส่วนของ เอ่อการตีความหรือความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาและสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องแคลคูลัสเนาะ มาฝากพวกเรา อาจจะไม่ได้ครบทุกประเด็นนะครับแต่ก็เป็นเป็น topic ที่ ที่ถ้าเรารู้ไว้ก็จะสามารถนำไปแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับแคลคูลัสได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะไปดูข้อแรกกันเลยดีกว่าเนาะ เขาบอกว่าสัญลักษณ์เนาะ เอฟ หนึ่ง เท่ากับหกนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ ลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x ลู่เข้าสู่หนึ่งเนาะมีค่าเท่ากับหก อันนี้มันต่างกันอย่างไรเนาะต่างเออเหมือนหรือต่างกันอย่างไร นะครับตรงนี้ อ่ะซึ่งเด็กๆจะทราบว่า เอฟ หนึ่ง เท่ากับหกเนาะ ความหมายก็คือ ความหมายคือ อะไรลูก เอฟ หนึ่ง เท่ากับหกเนาะความหมายก็คือขณะที่ x เท่ากับหนึ่งเนาะ y ก็จะมีค่าเท่ากับหกนั่นเองนะครับประมาณนั้น ส่วนลิมิตนะครับ ของ เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x ลู่เข้าสู่หนึ่ง มีค่าเท่ากับหกเนาะ เออความหมายก็คือ ขณะที่ x ลู่เข้าสู่หนึ่ง y ก็จะลู่เข้าสู่หกนั่นเองนะ y ก็จะเข้าใกล้ๆหกนั่นเองขณะที่ x เข้าใกล้ๆหนึ่งนะครับดังนั้นก็นี่ก็เป็นเรื่องของภาษาและสัญลักษณ์นั่นเองนะครับ อ่ะ เนาะ อันนี้ก็อาจารย์ได้ พวกเราเนาะได้ร่วมกันสรุปในห้องเรียนไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอันนี้ก็อาจจะมาฟังทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ใน YouTube นี้นะครับก็อาจจะ stop วิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ลองลองตีความเองก่อนก็ได้นะครับแล้วลองดูว่าเอ๊ะ เราจะตีความมันว่าอย่างไรบ้างนะครับ อันต่อมาเนาะเขาบอกว่า ให้ f นะมีค่าวิกฤตที่ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ โดยที่ f พามพรามลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์นะครับ ซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่า f พรามพราม x เนี่ยก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงความชันเนาะ เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันเพราะนั้น ในสัญลักษณ์นี้ลูกจะเห็นว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันเป็นไงลูก น้อยกว่าศูนย์เนาะก็คือ การเปลี่ยนแปลงความชันนั้น ติดลบนั่นเองเนาะก็คือเปลี่ยนจากบวกไปเป็นลบนะเปลี่ยนจากบวกไปเป็นลบเปลี่ยนจากขึ้นไปเป็นลง เพราะนั้นก็จะพบว่า x เท่ากับลบหนึ่งนั้นก็จะให้ค่า สูงสุดนั่นเองเนาะพบว่า x เท่ากับลบหนึ่งเนาะให้ ค่า สูงสุด สัมพัทธ์นั่นเอง นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ อ่ะต่อไปต่อไป ข้อที่สามข้อนี้เนาะ โจทย์บอกว่ายังไงลูก นักเรียนคิดว่าเนาะ ค่าวิกฤตที่เป็นไปได้ของ f มีอะไรบ้างเนาะ เพจเราก็มาดูก่อนนะครับว่า ค่าวิกฤตเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างเออ ค่าวิกฤตคือค่า x เนาะ x ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับถึงจะ เรียกตัวเองว่าเป็นค่าวิกฤตได้เนาะค่านั้นต้องเป็นไงลูกคร่าวๆก็คือต้องเป็นค่าที่ทำให้อนุพันธ์เท่ากับ ศูนย์นั่นเองนะครับมีอะไรบ้าง เนาะดูจากกราฟเนาะแกน x ก็คือนี่ x นี่เนาะแกน y เป็นแกน f prime x นะครับอนุพันธ์ โอเคเพราะฉะนั้นเราจะรู้สอง สอง สองเงื่อนไขเนาะเงื่อนไขแรกก็คือ x ต้องเป็นค่าที่ทำให้อนุพันธ์เท่ากับศูนย์ และอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ x นั้นอาจจะเป็นค่าที่ทำให้อนุพันธ์หาค่า ไม่ได้ก็ได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นค่าวิกฤตของเราในข้อนี้ก็คือจะมีอะไรบ้างครับ มีตรงหนึ่งนั่นเองโอเคไหมประมาณนี้เนาะเนี่ยโป่งเลยเห็นไหมครับ โป่งเลยเนาะมีศูนย์ด้วยใช่ไหมครับนี่ศูนย์ก็หาไม่ได้โป่งเลยถูกไหมครับก็จะมีศูนย์มีหนึ่ง มีสามเนาะเพราะว่าสามเป็นค่าที่ทำให้อนุพันธ์ เป็นศูนย์นั่นเองนะครับมีสามมีสี่แล้วก็มีหกนั่นเองนะครับ ก็จะต่างกันตรงที่ศูนย์ หนึ่งแล้วก็หกเป็นค่าที่ทำให้อนุพันธ์หาค่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ สามกับสี่เป็นค่าที่ทำให้อนุพันธ์เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อที่สี่นะครับจงบอกช่วงที่ทำให้ f เป็นฟังก์ชันลดฟังก์ชันลดเป็นไงลูกเป็น ช่วงไหนนะฟังก์ชันลดช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ความชัน ติดลบเนาะก็คืออนุพันธ์น้อยกว่า ศูนย์นั่นเองอนุพันธ์น้อยกว่าศูนย์ก็จะมี ช่วงนี้เนาะ กับช่วงนี้ถูกไหม นะครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรลูก ศูนย์ถึงหนึ่งเนาะยูเนียนกับ สามแล้วก็สี่นั่นเอง นะครับทั้งสองช่วงนี้อนุพันธ์ติดลบทั้งนั้นเลยนะครับก็คือทำให้ f เป็นฟังก์ชันลดนั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้านะครับ f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับหนึ่งเนาะอาจจะตีความเขียนเป็นสมการได้ว่าอย่างไรเนาะอ่ะก็ลองดูว่าเอ๊ะเราจะตีความได้ว่ายังไงบ้างเนาะก็ค่อยๆคิด f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับหนึ่งเนาะแสดงว่า x เท่ากับหนึ่งต้องเป็นค่าวิกฤตนั่นเองใช่ไหมครับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับลบหนึ่งแสดงว่า x เท่ากับลบหนึ่งก็ต้องเป็นค่าวิกฤตนั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งสองค่านี้ก็ถือว่าเป็นค่าวิกฤตทั้งหมดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะตีความได้ว่า f prime หนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับหรือ f prime ลบหนึ่งก็เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอเราอาจเราอาจจะเจอเอ่อข้อความเหล่านี้เนาะในโจทย์ปัญหาได้นะครับก็อาจจะสามารถตีความเป็นสมการอะไรแบบนี้เนาะเพื่อที่จะแก้หาค่าตัวแปร a ตัวแปร b อะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นเนาะต่อไปดูข้อที่หกนะครับกำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งเออถ้าเป็นแบบนี้เราจะตีความมันจะบอกอะไรเราได้บ้างเนาะนะครับ f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งเนาะเพราะนั้นก็สมบัติสามข้อต้องมาเต็มเนาะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะก็คือ f หนึ่งต้องหาค่าได้นั่นเองนะครับอันที่สองก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่หนึ่งก็ต้องหาค่าได้เนาะคำว่าหาค่าได้ก็คือซ้ายขวาเท่ากันนั่นเองนะครับอันที่สามเพราะฉะนั้นอันนี้เนาะอันนี้อาจจะตีความได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่หนึ่งทางซ้ายก็จะเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่หนึ่งทางขวานะครับเพราะนั้นก็อาจจะมีอีกหนึ่งสมการแบบนี้นะไว้ให้เราใช้งานได้ในในโจทย์ปัญหาเนาะหรือข้อที่สามก็คือ เอฟ หนึ่ง นะครับต้องเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่หนึ่งนั่นเองนะครับก็จะสามารถเข้าได้อีกหนึ่งสมการนั่นเองนะครับอืมอ่าต่อไปข้อที่เจ็ดแล้วนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ f(x) เป็นปฏิยานุพันธ์ของ x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ เนาะอันนี้อาจจะตีความได้ว่ายังไงบ้างหรือจะเขียนเป็นสมการได้ว่าได้ว่ายังไงบ้างนะครับก็ตรงนี้เนาะ f(x) เป็นปฏิยานุพันธ์ของ x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ แสดงว่าถ้าเราดิฟอ่าโทษทีโทษทีนะครับถ้าเราอินทิเกรตตัวนี้นะครับก็จะต้องได้อันนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออินทิเกรต x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ dx ต้องได้ f(x) นั่นเองประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคเนาะก็จะกล่าวได้ว่า f(x) เป็นปฏิยานุพันธ์ของ x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เนาะ ถ้าเราเอาอันนี้มา diff ก็ต้องได้ตัวในนี้เนาะตัว integrand ตัวนี้ โอเคไหมนะครับนะ f prime x ก็ต้องได้ x กำลังสองบวก สอง x เนาะ หรือเราเอา x กำลังสองบวก สอง x มา integrate ก็จะย้อนกลับไปเป็น ตัวก่อนหน้า diff หรือตัวที่เป็นตัวที่เป็นปฏิยานุพันธ์นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ดูข้อที่แปดเนาะ ข้อที่แปดก็คือ integrate hx dx ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองมีค่าเท่ากับสามจงหาค่า y โอเค อันนี้เราจะตีความได้ว่ายังไงบ้างเนาะ อ่า ก็ ข้อนี้นะครับ ถ้าเรามองดูเนี่ย เราอาจจะหาสมการ hx ได้เนาะ ซึ่งสมการ hx hx เป็นสมการเส้นตรงเนาะ ซึ่งอาจารย์บอกแล้วว่า เวลาที่เราจะหาสมการเส้นตรงเนาะ ก็ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่งนะครับ ซึ่ง เวลาที่เราจะสร้างสมการเส้นตรงอย่างที่อาจารย์บอกเนาะหนึ่งก็คือต้องรู้จุดที่เส้นตรงผ่านก็คือ x หนึ่งกับ x สอง ซึ่งในที่นี้เราอาจจะเลือก อันนี้ก็ได้เนาะ อันที่สองคือต้องหาความ ชัน เนาะความชัน รู้จุดสองจุดก็ก็สามารถหาความชันได้เนาะแต่ว่าอันนี้เราไม่รู้ y เนาะเออเราไม่รู้ y เพราะโจทย์ให้หาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเอ๊ะเราลองนึกนึกภาพเนาะว่าเอ๊ะ สัญลักษณ์นี้เนาะคือเราอาจจะไม่ใช่ คำนวณอย่างเดียวก็ได้ เราอาจจะนึกถึงความหมายของมันก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้น integrate hx dx ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงการหาพื้นที่ใช่ไหมฮะใต้แกนอ่ะโทษทีพื้นที่ใต้กราฟ hx ใช่ไหม พื้นขอบเขตของพื้นที่ก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึง สองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็คือ อันนี้นะครับ มันก็คือพื้นที่ ที่อยู่ใต้กราฟ hx นั่นเองนะครับ ก็อาจจะแก้ปัญหาได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณสูงก็คือสูง y ถูกไหมลูกสูง y เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับสาม เพราะนั้นสองตัดสองก็จะกลายเป็น h ก็จะมีค่าเท่ากับ อ๋อโทษที อันนี้ สูงก็คือสูง y นะครับ โทษที ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ สามนั่นเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์นั้นด้วย เข้าใจความหมายในการคำนวณนั้นด้วย ก็อาจจะทำให้เราอาจจะทำให้โจทย์ปัญหาในข้อนั้นมัน มัน มัน แก้ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือหรือคลี่คลายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเนาะอ่ะข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้า ข้อนี้ลักษณะคล้ายๆเดียวกันกับ ข้อที่เจ็ดเลยเนาะข้อนี้ กำหนดให้ f ใหญ่ prime x เท่ากับ fx เนาะเพราะฉะนั้นจงหาค่า integrate fx เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา integrate ตัวนี้เนาะ ก็จะต้องได้ f ใหญ่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น integrate fx dx ตั้งแต่ สาม ถึง ห้า นะครับ ก็ต้องได้ f ใหญ่แน่นอน เพราะว่าเรา diff f ใหญ่เราได้เราได้ fx เล็กนะครับ ก็จำกัดเขตตั้งแต่ สาม ถึง ห้า นะครับ เพราะนั้นก็แทนค่าเข้าไปก็เป็น f ห้าลบ f สาม ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อที่ สิบ เนาะ ข้อที่ สิบ โจทย์บอกว่าเราจะหา f prime x ได้หรือไม่นะครับ เมื่อโจทย์กำหนดอัตราการเปลี่ยนแปลงความชัน เพราะฉะนั้นสำนวนนี้เนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงความชันก็คืออนุพันธ์อันดับที่ สอง นั่นเอง ก็คือ f prime prime x มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าแล้วเราจะหา f prime x ได้ไหม ก็คือเหมือนเราเหมือนเรามี f prime prime x ใช่ไหมครับ แล้วก็มองย้อนมอง back กลับไปที่ f prime x เพราะฉะนั้น f prime x ก็จะหาได้จากการเอา สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง มา integrate นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ทุกคนน่าจะหาได้กันอยู่แล้วแน่นอนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็อาจารย์ก็มาทวนให้ตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับภาษาและสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เนาะที่เกี่ยวข้องกับคอนเซปต์ในเรื่องแคลคูลัสนั่นเองนะครับ